สาวประกาศตามหาแม่ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป สุนันทา ปุยฝ้าย สาวผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ของเธอ เพื่อขอแรงให้ทุกๆคนช่วยตามหาแม่ของเธอที่พลัดพรากจากกันไปนานราว 20 ปี โดยเธอได้ระบุข้อความว่ารูปที่วงกลมสีแดงไว้คือแม่ของเราเอง แม่หายออกไปจากชีวิตเมื่อนานมาแล้ว เราอยากจะตามหาแม่คนนี้เพราะตอนนี้พี่ชายของเรากำลังเข้ารับการผ่าตัด และที่ต้องออกตามหาแม่ก็เพราะว่าไม่รู้ว่าการผ่าตัดของพี่ชายในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร พอเลยอยากให้แม่มาเจอกันที่จะสายไป รบกวนแชร์ให้ด้วยนะ ใครที่คุ้นชื่อหรือหน้าตาก็ติดต่อเรามาหน่อย ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานหญิงสาวคนดังกล่าวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook ของเธออีกครั้ง พร้อมภาพที่เธอถ่ายรูปคู่กับแม่ของเธอ พร้อมแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้เธอได้เจอแม่แล้ว ขอบคุณทุกคนที่ช่วยรวบรวมข้อมูลและเป็นกำลังใจให้ทำให้เธอได้พบเจอกับแม่อีกครั้งในรอบ 20 ปี ไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไง ขอให้ผลบุญในครั้งนี้ส่งคืนทุกคน เราไม่มีอะไรที่จะตอบแทนทุกคนได้ นอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ